โอเคครับผมครูขอบันทึก วิดีโอการสอนไว้เหมือนเดิมนะครับไปเริ่มกันเลยเมื่อวานต่อจากเรื่องของ บทเพลงนะเมื่อวานให้การบ้านเพื่อให้พวกเราไปฟังเพลงมาหนึ่งเพลงนะครับแล้วก็ ลองดูซิว่าเนื้อหาของเพลงนะเขาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะก็มีนะ คนส่งมาครูก็ได้ได้อ่านแล้วนะครับครูก็ได้อ่านแล้ว นะก็ ครูยังไม่ได้ตามเข้าไป ครูยังไม่ได้ตามเข้าไปฟังเพลงนะว่าเป็นเพลงของใครถ้า ถ้าจะให้ดีก็บอกบอกคนร้องมาด้วยนะครูจะได้ตามเข้าไปฟังด้วย <laughs> แล้วก็ ให้ดูว่าความรู้สึกของเพลงเนาะว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็จังหวะของเพลงนะ โอเคครับต่อกันเลยที่วันนี้จะขึ้นเรื่องของประเภทของเครื่องดนตรีนะครับว่าเครื่องดนตรีนั้นมีอะไรบ้างที่ใช้ในการบรรเลงอย่างเมื่อวานเรารู้อยู่แล้วว่าเครื่องดนตรีนั้นมีทั้งดนตรีไทยนะครับแล้วก็ดนตรีสากลนะและมีหลากหลายชนิดเลย บางอย่างเราก็อาจจะเคย เห็นมาแล้วเคยสัมผัสมาแล้วนะครับบางอย่างก็ยังไม่เคยเห็นนะไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับอันที่หนึ่งดนตรีไทยนะครับเครื่องดนตรีไทยเขาบอกว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะ ที่เกิดมาจากการสร้างสรรค์โดยใช้ภูมิปัญญาของคนไทยในอดีต นะครับแสดงว่าเป็นเครื่องดนตรีที่เกิดจากภูมิปัญญานะครับเพราะนั้น ของไทยก็จะมีหลายภาคเลยในแต่ละภาคก็จะมีเครื่องดนตรีที่แตกต่างกันใช่ไหมครับเป็นเครื่องดนตรีประจำถิ่นเขาบอกว่าในนี้จะแบ่งออกเป็นสี่ประเภทนะครับหรือสี่กลุ่มใหญ่ๆก็คือเครื่องดีด สีตีเป่าใช่ไหมครับอ่าดีดนะครับดีดสี สีตี เป่า <laughs> นะครับดีดสีตีเป่านะหน้านี้เอาไหมครูจะแคปให้หรือไม่เป็นไรหน้านี้ไม่น่าจะเป็นไรนะ มีสี่เครื่องดีดสีตีเป่านะครับโอเคไปกันเลยนะต่อไปมา อันที่หนึ่งเครื่องดีดอ่ามาแล้วเครื่องดีดนี่ครับนะ เครื่องดีด นะครับ อันที่หนึ่งก็บอกว่าเป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียงโดยการ ดีดนะครับเราอาจจะใช้นิ้วหรืออุปกรณ์อื่นๆที่ช่วยในการดีดใช่ไหมอย่าง ที่เห็นในรูปภาพอาจจะมีเหมือน คล้ายๆพินนะหรือเปล่าจักเข้พินซึงนะเพื่อให้มีเสียงกังวานเกิดกับเกี่ยวกับการสั่นสะเทือนของสายอันนี้เป็นเครื่องดนตรีไทยนะนะครับอาจจะมี อุปกรณ์อื่นในการช่วยดีดหรือใช้มือหรือใช้เล็บ นะครับอันนี้อาจจะเคยเห็นนะ สองก็คือ เครื่องสีนะครับเครื่องสีนะสีคือแบบนี้นะสี นะครับเครื่องสีก็คือเป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือน บนสายด้วยการ ใช้คันชักนะครับใช้คันชักที่ขึงตึง นะที่เรียกว่าหางม้าในที่นี้คันชักจะเรียกว่าหางม้านะครับซึ่งจะวางไว้แทรกอยู่ระหว่างสายเช่นซอนะครับประเภทซอนะประเภทซอที่ใช้การสีมีซอด้วง ซออู้ เป็นต้นนะครับนะหรือแยกเป็นอิสระอยู่ภายนอก เช่นซอสามสายนะครับสล้ออ่าสล้อนะครับ มาสีกับสายทำให้เกิดเสียงกังวานนะครับสล้อซอซึ่งสล้ออาจจะเราอาจจะไม่เคยเห็นนะสล้อจะน่าจะเป็นเครื่องดนตรีประจำท้องถิ่นที่หนึ่งมาดูกันว่าจะมีไหมนะครับมีไหมสล้อสล้อซอซึงก็ได้ยินไหมเพลงน่าจะทางเหนือหรือเปล่านะครับหน้านี้เดี๋ยวแคปให้ไว้อ่านนะครับโอเค เดี๋ยวส่งเข้าไปในแชทไว้นะครับ อ้าวแชทหายไปไหนเอ่ย อ้าวแชทกูมีนหายไปไหนแล้ว อ้าวแชทหาย อ่าใครก็ได้ช่วย ช่วยแคปเข้ามาหน่อยนะครับแชทไปไหน อ่าโอเคเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว อ่ะ โอเคครูส่งเข้าไปแล้วครับ แชทแชท <laughs> แชทสีชมพู โอเคครับ อ่าไปต่อกันเลยนะครับ ต่อไปนะครับเครื่องตีกับเครื่องเป่าเครื่องตีก็คือใช้ตีนะถึงเกิดเสียง นะโดยจะใช้มือหรือไม้ลงไปกระทบนะครับบนพื้นผิวบนหนังต่างๆนะครับ นะอาจจะเป็นหนังเป็นโลหะก็ได้นะ ที่ทำให้เกิดเสียงกระทบกันนะครับเช่นกองแขก นะกองแขกก็เป็นหนังเหมือนที่โรงเรียนไหมเนี่ยเหมือนไหมสองใบ เหมือนเลยนะครับนะแล้วก็มีค้องวงใหญ่นะอาจจะเป็นพวกโลหะใช่ไหมอ่าค้องวงใหญ่เนาะอาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่หนังเสมอไปนะครับหรืออาจจะไม่ใช่ไม้เสมอไปนะครับแล้วก็มีโลหะด้วยนะนี่มีกองแขกมี ของวงของหนัง ของวงใหญ่เป็นต้นนะครับแล้วก็เครื่องเป่า นะเครื่องเป่า ก็เป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียงโดยวิธีการเป่าลมเข้าไปในเครื่องดนตรี นะครับให้ผ่านวัสดุที่ทำให้เกิดเสียงนะมันจะมีลิ้นของเสียงอยู่ข้างใน เช่นปีนะพวกปีปีพวกคุยปีในคุยเพียงออย่างเงี้ยนะครับ เคยเห็นไหมเอ่ยคุย สรุปพระอภัย พระอภัยมณีเป่าคุยไหมครับ เป่า <laughs> ใจเย็นๆครับ อ่ะ พระอภัยมณีเป่าขลุ่ยเปล่า ไม่ใช่พระอภัยมณีเป่าปี พระอภัยมณีเป่าขลุ่ยที่ไหนเรา พระอภัยมณีเป่าปีนะครับไม่ให้เป่าขลุ่ยอ่าโอเคต่อไปเลย นะครับ อ่าต่อไปเมื่อกี้เครื่องดนตรีไทยนะ ทีนี้เครื่องดนตรีสากล นะครับเครื่องดนตรีสากล เครื่องดนตรีไทยเมื่อกี้มีดีดสีตีเป่าใช่ไหม จำได้ไหม นะครับดีดสีตีเป่ามีสี่อย่างนะเครื่องดนตรีไทยเมื่อกี้จำได้นะครับนะ ดีดสีตีเป่า นะเครื่องดนตรีไทยทีนี้เครื่องดนตรีสากล เขาบอกว่าแบ่งเป็นห้านะครับจากอดีตถึงปัจจุบันเหมือนกันอันนี้มีต้นกำเนิดมาจากทวีปยุโรป นะก็จะเป็นตัวโน้ตพวกอะไรก็จะเป็นสากลนะเป็นสากลอย่างเช่นมีเครื่องสาย เครื่องลมไม้เครื่องลมทองเหลือง เครื่องลิ่มนิ้วแล้วก็เครื่องกระทบเดี๋ยวอันนี้อันนี้ต้อง save หน่อย ต้อง cap สักหน่อยนะครับ cap สักหน่อยเพราะว่า อย่าง เออแชทกูมันหายไปข้างๆตลอดเลย โอเคปิดไมค์ด้วยนะครับ ปิดไมค์ด้วยนะครับเดี๋ยวเสียงเราจะไปโผล่ใน YouTube เนาะ นะครับโอเค อ่ะนะครับ เครื่องดนตรีสากลจะมีเครื่องสายเครื่องลม ลมไม้ลมทองเหลือง เครื่องลิ่มนิ้วเครื่องกระทบจะต่างจากดนตรีไทยที่เป็นดีดสีตีเป่านะครับในส่วนของเครื่องดนตรีสากลจะมีห้าประเภท อ่ะไปดูกันเลยมีอะไรบ้างครับ โอเคมาเลยอันที่หนึ่ง เครื่องสายอันนี้คุ้นหูคุ้นตากันดีนะครับเป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียงโดยการสั่นนะ ก็อยู่ในพวกเครื่องดีดเครื่องสีแต่เขาแบ่งเป็นพวกสายนะครับสำหรับเครื่องดนตรีสากลก็มีเครื่องดีดมีกีตาร์เห็นไหมครับนะ เบนโจ แบนโจโทษทีแบนโจไม่รู้เคยเห็นป่ะแบนโจ แบนโจจะเป็นตัวกลมๆ นะ กลมก็คล้ายๆกีตาร์ นะครับแล้วก็เครื่องสีพวกไวโอลินวิโอลาพวกนี้วง เราเห็นวง คลาสสิกวงอะไรพวกนี้นะที่เขาเล่นนะครับ ในนี้เครื่องสายนะเอาต่อไปเลยนะครับ เครื่องลมไม้ไปดูเครื่องลมไม้มีอะไรบ้าง เครื่องลมไม้เป็นเครื่องดนตรีการเป่ามีลิ้นเครื่องเป่าลมไม้ที่เขาเรียกก็เพราะว่ามันมีลิ้นนะครับทำมาจากไม้นั่นเองเครื่องเป่าลมผ่านช่องลม มีลักษณะเป็นท่อนะครับเป่าลมเข้าไปอย่างเช่น recorder นะครับ ฟลุตนะฟลุตนะครับฟลุตเหมือนใครเคยดูหนังเนี่ยมันจะมีเป่าตัวเล็กๆนะเครื่องเป่าลมผ่านลิ้นเป็นเครื่องดนตรีที่มีลิ้นอยู่บริเวณปากเป่านะใช้ลิ้นสามารถถอดเปลี่ยนได้ซึ่งลิ้นถอดเปลี่ยนได้เช่นพวกแซกโซโฟนโอโวนะครับแซกโซโฟนแซกโซโฟนที่เสียง วงดนตรีเราไม่มีนะที่โรงเรียนแซกโซโฟน โอเคต่อไปเลยนะครับต่อไปเครื่องลมทองเหลืองนะครับเครื่องลมทองเหลือง ก็โดยการเป่าเหมือนกันนะครับแต่ประเภทนี้นะจะ ใช้ริมฝีปากเป่าเข้าไปในกำพวด กำพวด เป็นเครื่องดนตรีประเภทที่มีส่วนประกอบสำคัญคือมีท่อลมทำจากโลหะอ่าเมื่อกี้เขาทำจากไม้นะครับพวกลิ้นทำจากไม้แต่อันเนี้ยทำจากโลหะครับเช่นทรัมเป็ต นะครับทรัมเป็ตอ่าทรัมเป็ตบาริโทนนะครับเนี่ยเป็นลักษณะอย่างนี้อันนี้วงดุริยางค์ใหญ่ๆถ้าใครเคยไปแข่งกีฬาสีช่วงเราไปแข่งกีฬาสีโรงเรียนใหญ่ๆใช่ไหมไปโรงเรียนวัดใหญ่บ้านบ่อไปโรงเรียนเขาจะมีวงดุริยางค์ใหญ่ๆใช่ไหมครับ อ่าหรือวงโยธวาทิตก็แบบ เขาจะมีเครื่องดนตรีประเภทนี้เราก็จะเห็นนะอาจจะให้มีมิติมากขึ้นนะครับ อ่าต่อไปเครื่องลิ่มนิ้ว เครื่องลิ่มนิ้วก็ใช้บรรเลงโดยการกดนะครับกดลงไปนะครับบนตัวโน้ตบนคีย์บนลิ่มของเครื่องดนตรีนะครับเพื่อเปลี่ยนระดับเสียง ที่ทำให้เกิดเสียง จากในรูปภาพเขาบอกว่า เช่นเปียโนในรูปภาพเปียโนชื่อเหมือนพี่เปียโนเลยนะครับเกิดเสียงในการกดคีย์ นะ มีอะไรเนี่ยเมโลเดียน เมโลเดียนที่โรงเรียนมี เมโลเดียน คีย์บอร์ดไฟฟ้าพวกนี้จะใช้วิธี กดนะครับกดหรือเครื่องดนตรีบางประเภทเช่นคีย์บอร์ดทำได้โดยวิธีการเป่าลมเข้าไปยังลิ้นก็ได้อย่างเช่นเป็นเมโลเดียนเราเป่าเข้าไปใช่ไหมครับเป่าลมเข้าไปแล้วเราค่อยแล้วเราค่อยกดคีย์กดลิ่มของมันนะอ่านี่เลยนะครับ นี่เลย ครับอันนี้แคปหน้าจอไหมไม่ต้องแคปหรอก โอเคต่อไปเลยเครื่องกระทบ นี่ผู้ชายจะชอบเครื่องกระทบ นะครับเครื่องกระทบเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ตีกระทบใช้ไม้นะเพราะออกแรงเยอะผู้ชายชอบนะครับแบ่งเป็นสองประเภท คือประเภทที่มีระดับเสียงไม่แน่นอนอันนี้ก็มีระดับเสียงไม่แน่นอนเคาะประกอบจังหวะ นะครับไม่สามารถตีเป็นทำนองได้แต่เป็นจังหวะได้นะครับเช่นเช่นแทมบูรีนนะครับทอมบ้า อ่าอันนี้คือเห็นที่เขย่าไหมเคาะ เนี่ยเป็นจังหวะได้ แต่ไม่สามารถให้เป็น คีย์ได้ไม่สามารถให้เป็นเสียงได้ไม่ไม่เป็นโดเรมีที่ชัดเจนได้นะครับนะต่อไปเป็นเครื่องดนตรีที่มีระดับเสียงที่แน่นอนยกตัวอย่างนะครับเช่นเบลเลล่า นะไซโลโฟนเห็นไหมโหนะเบลเลล่า ในรูปภาพอ่ะนี่ที่จริงต้องมีขาตั้งอย่างนี้นะ นิชาดา นะครับนัทนิชาเวลาตีถึงจะไม่เหนื่อยนะครับ <laughs> ของเราใช้แบก <laughs> ใช้แบก แบกเอาเนี่ยเขานี่เราตีแบบนี้นะวางหัวยืนสบายเลย นี่ของยี่ห้อแบรนด์อย่างดีเลยนะครับนี่ก็เป็นเครื่องกระทบ อ่ะต่อไปเลย ทีเนี้ยเมื่อกี้มีของดนตรีไทยมีของดนตรีสากลนะครับตัวต่อไปเป็นประจำถิ่นของประเทศไทย นะดนตรีประจำถิ่นของประเทศไทยไปดูภาคเหนือครับนะภาคเหนือว่าเขามีเครื่องดนตรีอะไรบ้าง อ่ามีกลองสะบัดชัย เห็นไหมครับ มีหน้าที่ในการตีเพื่อใช้เป็นสัญญาณในสงคราม นะหรือใช้แสดงในโอกาสต่างๆสมัยก่อนนะครับมีซึง ซึง ซึงคล้ายๆพิณนะใช้บรรเลงเดี่ยวใช้บรรเลงร่วมกับวงดนตรีพื้นเมืองเช่นสล้อ สล้อซึงซอ ซอหน้าสล้อซอซึงแสดงว่าอยู่ทางภาคเหนือนะครับสล้อซอซึง ปีจุมนะครับปีจุมใช้บรรเลงร่วมกับ วงพื้นเมืองทางภาคเหนือเหมือนกัน นะครับแล้วก็กลอง เต่งทึ่งนะครับนะเต่งทึ่งมีบทบาท ใช้ตีประกอบจังหวะในวงสล้อเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวแคปให้เนาะดนตรีของภาคเหนือโอเค เอ้แชทครูหายตลอดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวส่งให้แชทนะครับ อ่าโอเคต่อไปเลย นะครับ อ่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งคุยนะครับ <laughs> ใจเย็นๆครับใจเย็นๆอ่าต่อไปเครื่องดนตรีไทยภาคกลางครับทีนี้นะครับมีกลองยาวนะครับกลองยาวกลองยาวก็มีบทบาทหน้าที่ นะ ส่วนมากคืออะไรครับขบวนแห่มีไหมกลองยาวนะรำกลองยาวมีตะโพนตะโพนก็ใช้บรรเลงผสมใน วงปี่พาทย์นะครับอันนี้เราจะเห็นในงาน เคยเห็นในงานศพไหม เคยมาบรรเลงเนาะ โทนนะครับก็เหมือนกันนะครับอยู่ใน วงเครื่องสายมโหรีและประกอบการแสดงลำโทน จังหวะหน้าทับต่างๆระนาดเอกก็เหมือนกันนะครับ ระนาดเอก นิชดาปิดไมค์ให้ครูหน่อยครับผมนิชดา รู้สึกว่า พายุจะเข้านะครับ <laughs> ระ ระนาดเอกนะครับระนาดเอกก็ใช้บรรเลงเดี่ยวร่วมกับวงปีพาทย์วงมโหรีนะอันนี้ก็เหมือนกัน นะส่วนใหญ่ทุกวันนี้เราจะได้ดูก็ต้องเป็นไง ตามงานใช่ไหม นะ ตามงานที่แถวเราก็งานศพ นะครับ โอเคครับผมขึ้นไปแล้ว นะครับ ไปต่อกันได้เลยนะครับ ต่อไปภาคอีสานนะครับภาคอีสานมีพิณ นะพิณอ่าอันนี้เอ้ยอันนี้พิณเหมือนของครูเลยนะครูถ่ายรูปให้ดู <laughs> นะครับเหมือนกันเดะเลยอ่ะ ไม่เหมือนแค่สีนะครับเหมือนกันเลยเหมือนยันไอ้นี่ในรูเหมือนกันเลย <laughs> เหมือนของครูเลยนะครับนะ แต่ครูใส่กระเป๋าไว้แล้วเดี๋ยวเขาเอามาให้ดูนะครับใช้บรรเลงเดี่ยว นะพิณร่วมกับวงดนตรีพื้นบ้านเช่นวงโปงลางแต่ทุกวันนี้ก็ประยุกต์นะประยุกต์เอามาใช้ ในวงรถแห่อะไรก็มีนะโปงลางก็เหมือนกันนะครับอยู่ในวงโปงลาง แคนนะเป็นเครื่องเป่า โปงลางใช้ตีเมื่อกี้นะแคนเป่า ก็บรรเลงเดี่ยวเหมือนกันหรือบรรเลงการขับร้องหมอลำวงโปงลาง กลองทางนะอันนี้อันนี้เคยเห็นไหมกลองทางก็บรรเลงเพลงพื้นบ้านเหมือนกันนะครับใช้คุมจังหวะเพื่อความสนุกสนานนะครับ โปงลางเสียงกุญแจดังโปงลาง เมื่อกี้อะไรเพลงกำลังฮิตเลยช่วงนี้ ใช่ไหมครับ นะเดี๋ยวครู เช็คหน้าจอ <laughs> เสียงกุญแจดังโปงลางโอเค เครื่องดนตรีไทยทางภาคใต้ครับต่อไปนะก็มีของคู่นะครับก็บรรเลงหนังตะลุงนะโนราชาตรี อ่าก็ต้องมีกลองชาตรีก็อยู่ในวงปี่พาทย์ชาตรีนะบรรเลงเพลงชุดภาษาสิบสองภาษานะบรรเลงเพลงทำนองตะลุง ต่อไปทับ ทับก็บรรเลงเพลงหนังตะลุงโนราชาตรีเหมือนกันแล้วก็รำมะนานะครับใช้บรรเลงลิเกป่าลิเกฮูลูนะครับมะโย่งและรองเงงอ่าถ้าถ้าถ้าเราสังเกตเครื่องดนตรีแต่ละจังหวัดมันจะมีเอกลักษณ์ใช่ไหมจะมีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับอย่างโนราอย่างภาคใต้หนังลุงเขาจะมีเสียงดนตรีนี้ประกอบนะประกอบในการแสดงนะครับอ่าเดี๋ยวนี้ก็แคป ไว้ให้เหมือนกันนะครับอย่างทุกวันนี้ก็เพลง เพลงประยุกต์ใช่ไหมเพลงทางใต้วงดังๆทุกวันนี้ก็ก็นิยมนำมาบรรเลงประกอบกับ เครื่องดนตรีสากลด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ผสมผสานนะเครื่องดนตรีทุกเกือบทุกภาคเลยเนาะใช่ไหมนะอย่างดนตรีอีสานอย่างนี้ก็ เราก็จะเห็นนะครับเราก็จะเห็นการเอามาประยุกต์เอามาผสมกัน อ่ะนะครับส่วนอันนี้ง่ายๆเลยโอ้เคยเรียนมาแล้วนะครับโน้ตไทยโน้ตสากล อันนี้ค่อยเริ่มในวันจันทร์แล้วกันนะครับนะเดี๋ยวจะเยอะเกินไป นะครับเดี๋ยวครูขอ stop PowerPoint ไว้ก่อนนะครับ โอเค นะครับมาแล้วเปิดไมค์ได้เลยนะครับ